โดยพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชานะครับท่านที่ปรึกษาสัญญาบัตร10หรือว่าสบ10ในฐานะที่ท่านก็เป็นนั่งเก้าอี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดามีหนังสือกำชับออกมาในการปฏิบัติการสอบสวนคดีอุบัติเหตุจราจรนะครับไปถึงกองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศเพราะว่าตอนนี้มีคดีอุบัติเหตุจราจรทางถนนเกิดความสูญเสียชีวิตร่างกายและก็ทรัพย์สินกันเป็นจำนวนมากเหลือเกินครับ
ค่ะโดยสาเหตุสำคัญนะคะก็เกิดจากที่ผู้ขับขี่เนี่ยดื่มสุรา มีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่ากฎหมายกำหนดค่ะ ขณะที่ทุกภาคส่วนนะคะทั้งภาครัฐเอกชน ภาคีเครือข่าย และก็สื่อมวลชนเนี่ยร่วมกันรณรงค์นะคะให้แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ดังนั้นค่ะเพื่อให้สังคมและก็ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จึงกำชับการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการสอบสวนคดีอุบัติเหตุทางจราจรหากเกิดอุบัติเหตุในครั้งใดเนี่ยเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับอันตรายแก่กายหรือว่าจิตใจ ได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายนะคะแล้วก็มีเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ให้พนักงานสอบสวนจัดให้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะผู้ขับขี่ทุกรายตามวิธีการที่เคยปฏิบัติค่ะให้เป็นไปตามหลักกฎหมายที่บัญญัติได้ค่ะ
โดยท่านพลตำรวจเอกเดชณรงค์ยังบอกนะครับว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งกำชับมาให้ตำรวจทั่วประเทศเนี่ยมีความเข้มงวดหน่อยในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุเลยเนี่ยเพื่อคัดกรองผู้ดื่มสุราป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับโดยปกติตำรวจทั่วประเทศจะมีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่แล้วและเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปอย่างเข้มข้นจึงมีการเตรียมพิจารณาด้วยนะคุณให้รางวัลแก่ด่านตรวจที่มีผลการจับกุมจำนวนมาก